สมบูรณ์นะคะ ปัจจัยต่างๆค่ะส่งผลทำให้
แรกเลย
ย้ายทะเบียนบ้านก่อนมาเลือกเกิดสูงเนิน
ไม่เพราะที่เนี่ยสมัครคนแรกจะได้เงินรางวัลไง
อ๋อ standby รางวัลนั้นเลยเหรอที่หนึ่งไม่เอา
ผมเอา ใช่เอาก่อนไม่เอา
ก็คือถ้าเกิดสมัครคนแรกมารายงานตัวคนแรกก็นอนรอแล้วนะ
ก็นอนรอแล้ว ถ้าจะโรดทูล่วงหน้าต้องย้ายบ้านมาอยู่นี่แล้วไปปลูกส้มโอ
อ่า
ไปศึกษาไปเป็นส่วนหนึ่ง
โอ้ยอยากเป็นเขยคนโคราชจัง
เออ
อยากเป็นเขยแล้วหนึ่งนะคะ
อ่ะตอนนี้ท่านคณะกรรมการก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญน้องๆทั้ง5คนพักผ่อนด้านล่างเวทีนะครับ
เชิญเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการประกวดธิดาส้มโอสูงเนินของเราในปีนี้นั้น ถือว่า ยากนะต้องพูดตรงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามเอ่ยนะคะการวัดการไหวพริบนะคะ
เลยครับ เรียงและหันหน้าให้ท่านคณะกรรมการดูได้เลยนะครับ
ค่ะ เดินอีกค่ะเดินจนกว่าผลจะออกนะคะ
ใช่
อ๋อคะแนนเท่ากันใช่ไหมคะเอาไงจะให้เดินไหมหรือว่าเอาคนที่คะแนนเท่ากันอ่ะถ้างั้นน้องอินลงมาก่อนอ่ะ อ๋อใช่ไหมโอเคน้องอินเข้าแถวก่อนลูกอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวคนที่คะแนนเท่ากัน2คน ลงไปข้างล่างให้กรรมการพิจารณานะคะ สักครู่หนึ่งค่ะ
หมายเลข2กับหมายเลข6เชิญด้านล่างเวทีครับ
ค่ะ
บอกเลยนะครับว่าการเป็นคณะกรรมการในวันนี้ไม่ได้ง่ายนะครับแต่ละรอบต้องมีเอาไปดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่าคะแนนเนี่ยเฉียดฉิวกันมากๆพี่เบย์ความในใจนะครับของน้องเจนนี่นะครับอ่ะต่อมาน้องบิวครับมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับกับการมาสูงเนินครั้งนี้ครับ
ค่ะก็บิวรู้สึกดีใจมากค่ะที่วันนี้ได้มาเป็นหนึ่งผู้เข้าประกวดที่อำเภอสูงเนินค่ะนี่เป็นครั้งแรกที่บิวได้มาประกวดค่ะหากมีโอกาสอีกครั้งน้องบิวก็อยากจะกลับมาประกวดที่เวทีแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
อีก2คนค่ะเชิญค่ะน้องอินเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลข2นะคะ อีน ปานิสาสุทธิสว่างค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ในวันนี้ได้มาที่อำเภอสูงเนิน ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากท่านหัวเรือใหญ่นะคะ แล้วก็ยังมีการจัดอบรมความรู้กิจกรรมให้กับสาวงามนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อีนปรารถนามากในการประกวดต่างๆนะคะ นั่นก็คือได้ทำกิจกรรมร่วมกันจริงๆค่ะ ต้องขอขอบคุณอำเภอสูงเนินนะคะ ที่เปิดโอกาสให้สาวงามทั่วประเทศ และอีนก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่หลงใหลในวัฒนธรรม ก็อยากจะร่วมการสืบสานและก็ต่อยอดต่อไปค่ะ ถ้ามีโอกาสก็เรียกใช้งานอินได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับซาร่าหมายเลข6นะคะซาร่าสุภัสราสุปัญญาค่ะก็ คือดีใจมากที่ได้มาประกวดครั้งนี้นะคะ เดินทางมาถึงรอบ final เราแล้วเชื่อว่าเราทุกคนทำเต็มที่นะคะ แล้วเราก็มีจิตสำนึกรักในภูมิปัญญาของอำเภอสูงเนินค่ะ เราเชื่อว่าพลังของคนรุ่นใหม่ พลังของผู้หญิงไทยสวยไม่แพ้ชาติใดในโลก เชื่อมั่นว่าเราจะสามารถผลักดันให้อำเภอสูงเนินนะคะก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลได้ และที่สำคัญนะคะ รู้สึกประทับใจมากๆที่ที่นี่ให้การต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเรียกได้เลยว่าตอนปฐมนิเทศตอนเช้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นนางงามเดินทางมาจากใกล้หรือไกลนะคะ คนในท้องถิ่นไม่ห่วงความรู้นะคะ สอนเราเรื่องภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และความเป็นมาของส้มโอสูงเนินค่ะ บอกได้เลยว่านางงามเนี่ยทำการบ้านหนักมากๆ เพราะว่าอยากจะสานต่อความตั้งอกตั้งใจของพ่อแม่พี่น้อง ในเรื่องการยกระดับของดีของอำเภอสูงเนินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่คือความในใจนะคะของ 5 คนสุดท้ายของเรานะคะ ร่วมลุ้นไปด้วยกันค่ะอ่ะ
ลุ้นจริงๆพี่เมย์
ขอคนละ3คำให้สูงเนินเริ่ม
เดี๋ยวผมไล่ไมค์เลยแล้วกันขอคนละ3คำ
ส้มโอหวาน
โอเค3คำไม่ใช่3วันนะ <laughs> แซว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 
Is the best
เออ
ค่ะ
is the best แปลว่าอะไรนะคะ
ดีเลิศที่สุดค่ะ
น้องมดเชิญค่ะ3คำค่ะห้ามปรึกษาเพื่อนนะคะ
กินข้าวค่ำค่ะ
โอเค
อย่างอบอุ่นค่ะ
อย่างอบอุ่น
คนใจดีค่ะ
คนใจดีโอเค
และนี่ก็คือ3คำจากน้องๆทั้ง5คนนะครับ
ผลมาหรือยังคะ
มาเรียก
เดี๋ยวจะขอ4คำแล้วนะ <laughs> ผลยังไม่มา
เดี๋ยวจะขอตัวแทนให้น้องร้องเพลงแล้วนะ
เป็นบรรยากาศแบบสนุกสนานคลายเครียดนะคะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข2ค่ะ โอเคค่ะต่อมาค่ะหมายเลข6ค่ะเชิญค่ะ นี่คือหมายเลข6ค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หมายเลข6ด้วยค่ะ ผลมาแล้วใช่ไหมคะโอเค อยากเดินอีกไหมคะ3คนเดินไหมคะไม่ต้องเดินแล้วเนาะโอเค โหแล้วแบบสะใจแล้ว ราชนะคะซึ่งท่านเป็นรองประธานการตัดสินค่ะด้านบนเวทีค่ะเพื่อมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ4ค่ะ
สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 ได้แก่หมายเลข รองชนะเลิศอันดับที่ 4 ได้แก่หมายเลข 17 ครับ
หมายเลข 17 ค่ะนางสาวนิตวราเงินบำรุงน้องบิวนี่คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 ค่ะ โอเคไหมคะโอเคค่ะยินดีด้วยนะคะ และขอบคุณคุณสัตวัฒน์ด้วยนะคะที่มอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับ 4 ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ค่ะณโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเชิญคุณจิรประภาถิตฉายค่ะขึ้นด้านบนเวทีนะคะเพื่อมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับ 3 ค่ะ
สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 หมายเลข ได้แก่หมายเลข 12 ครับ
นางสาวรัชนีกรสิงห์ยะเมืองน้องมดค่ะ ยินดีด้วยนะคะกับน้องมดนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ค่ะ ท่านคะท่านยังคงอยู่นะคะ เดี๋ยวมอบต่อเลยนะคะท่านคะ โอเคค่ะ ซึ่งท่านจะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะ
สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่หมายเลข ได้แก่หมายเลข 16 ครับ
หมายเลข 16 ค่ะ นางสาวเจนนิเฟอร์ พาคิน น้องเจนนี่ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ นี่คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณจิรประภาถิตฉายค่ะ ภริยานายอำเภอสูงเนินด้วยนะคะ ขอบพระคุณท่านค่ะ ต่อไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ คุณเดชฤทธิ์ถิตฉายค่ะ นายอำเภอสูงเนินค่ะ ซึ่งท่านจะขึ้นมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและผู้ชนะเลิศด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
จะมีหมายเลข 2 และหมายเลข 6 นะครับ ซึ่งผมจะประกาศผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศก่อนนะครับ แต่การรับรางวัลเราจะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนนะครับ สำหรับผู้ที่รับรางวัลชนะเลิศ ธิดาส้มโอ สูงเนิน ประจำปีพุทธศักราช 2567 ได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลขอะไรครับ
ทางนู้นหมายเลขอะไร ทางนี้คะ
สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่หมายเลข 2 ครับ
ยินดีด้วยค่ะ นางสาวปานิสาสุทธิสว่างค่ะ น้องอีน นี่คือธิดาส้มโอ ในงานส้มโอของดีเมืองสูงเนิน ประจำปี 2567 ค่ะ และแน่นอนนะคะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะมอบรางวัลให้น้องซาร่าก่อนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับเธอด้วยนะคะ นี่คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ นางสาวสุภัสราสุปัญญาน้องซาร่าค่ะ
แต่ละคนก็คือเก่งแล้วก็สู้กันมานะครับ จนได้รับ รางวัลทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ได้รู้แล้วนะครับว่าปีนี้ใครเป็นธิดาส้มโอสูงเนินของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ โอเคค่ะ และต่อกันที่น้องอีนเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้เธอด้วยค่ะ นี่คือธิดาส้มโอของเราประจำปีนี้นะคะ
เดี๋ยวเชิญมงกุฎพร้อมสายสะพายเลยครับ โดยลำดับนะครับจะ มอบสายสะพายมอบมงกุฎก่อนนะครับ เดี๋ยวท่านค้างมือไว้นะครับ ช่างภาพ
รวยเงินตรา หน้ามนละตำบลเสมามีที่นากว้างขวาง ขุดจิตมีห้วยมีเมือง ห่างเครื่องก็ต้อง
โอเคครับ
ตำบลโคงยา
โอเคไหมคะ
ส้มโอแสนหวานบุญเล็กบ้านฉันทำนา ถ้าอยากจะชมภาษาตำบลโคราชมีดาบลืมตา
สายสะพายเลยค่ะท่าน
จะไหว้พระนอนก็บ้านโคละตำบลเสมา โนนค่านาใสน้องตะ
ซึ่งวันนี้นะครับก็สวยมากๆนะครับน้องที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับแล้วก็ตอบคำถามดีกันทุกคนเลยนะครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้รับเงินสดนะครับ 30,000 บาทนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้เธออีกครั้งค่ะ นี่คือธิดาส้มโอ สูงเนินประจำปี 2567 ค่ะ ปานิสาสุทธิสว่างน้องอีนค่ะ และโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านนายอำเภอสูงเนินของเราด้วยนะคะ ท่านเดชฤทธิ์ถิตฉายค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านคะเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปนะคะโอเคและขออนุญาตเรียนเชิญท่านภริยาคุณนายอำเภอด้านบนด้วยนะคะ รวมไป
ไม่เล็กคือที่สุดแล้ว ไม่เล็กที่สุดแล้ว ที่สุดแล้ว
ช่างภาพอยู่ไหนคะกล้องหลักยกมือหน่อยค่ะ ท่านไหนคะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวมองไปตรงกลางเลยแล้วกันนะคะ โอเค มองกล้องตรงกลางนะคะ 1 2 3 ยิ้มพร้อมกันค่ะ โอเคค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ วันนี้หากมีสิ่งใดผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะ
มาค่ะมายุคหนึ่งเร็วๆขึ้นมาค่ะเราอย่าเอาเลยค่ะ
เชิญค่ะคุณพอตเตอร์
เชิญค่ะ ขออนุญาตเก็บถอดงานก่อนนะคะ อ่ะคุณพระเจ้าเชิญกลางเลย